So what, you wanna be a boxing star, huh?
สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมอีกครั้งนะครับ ในเกม BoxingStar Ep ที่สองนะครับ อ่า พอได้มาเล่นบ้างแล้วครับ ก็ยังมีระบบ อะไรเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ แล้วก็ สนุกครับ เกมนี้สนุกนะครับ เกมนี้สนุกไม่ธรรมดาเลยล่ะ แล้วผมได้เจอขาโหดแล้ว โหดมากนะครับ ขาโหดโหดมากนะครับ ค่อนค่อนข้างจะสู้ยาก โอเคนะครับ นี่ผมก็ได้ ได้เจ้าตัวละครตัวนี้มาครับ มันหน้าตามันดุดันดีนะครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่าครับ อ่า ค่อนข้างจับคู่โหดนะครับ ตอนที่ผมเจอตอนแรกนะครับ ลุยกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับ เดี๋ยวผม ขอให้คนดูมาสนุกด้วยกันก่อนนะครับ
Round one.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ท่าไม้ตายมาบ้างแล้วครับ ท่าไม้ตายอยู่กับนวมนะครับ เฮ้ยกดผิด อันนี้น่าจะเป็น player ครับ หลังๆผมเจอ player ผมเจอคนหนึ่งเขา
One, two,
ใส่นวมหมาครับโคตรโหดเลย
four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันยังไม่สมไม่สมดุลตรงนี้หรือเปล่าครับ เพราะว่า
You win.
เขายอมให้ผมต่อยจนเกรดท่าไม้ตายเขาขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ต่อยผมชุดเดียวตายเลย มันเป็นอะไรที่เก่งมากครับ เขาเก่งจริงๆนะครับ อันนี้ก็รับของสั่งรับของมา
Boxing star.
นี่โหมดเนื้อเรื่องครับ เมื่อวานก็ได้เล่นโหมดเนื้อเรื่องไปบ้างก็สนุกดีนะครับ เหมือนเราลงไปต่อยกับกลุ่มกลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งนะฮะ กลุ่มใต้ดินหรืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไต่อันดับไปเรื่อยๆครับ สนุกดี อันนี้ก็สนุกดี แต่อันนี้เป็นบอทนะครับ ไปลุยกันดีกว่าครับโหมดเนื้อเรื่อง
Round one.
โอเคนะครับ
One, two, three.
อืม นับสามเอง นี่ก็เป็นเลือดนะครับ เลือดด้านบนสีแดงๆ ส้มๆ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ บางทีมันก็หลบได้ครับ แต่คนที่ผมเจอเนี่ยผมหลบไม่ได้เลยครับ หลบไม่ได้จริงๆนะครับผมผมบอกไว้ก่อนผมไม่รู้ว่าหลบยังไงครับแล้วเอฟเฟกต์โคตรนานเลยนะครับ
Three, four, five, six, seven,
ใครที่เล่นนานๆลองบอกผมหน่อยนะครับนวมหมาป่าครับ
nine, ten. K O. You win.
เป็นนวมเป็นรูปหมาเลยฮะโคตรเฟี้ยว แล้วก็มีการใส่ฟันยางใส่ ใส่อะไรนะกระจับนะครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อเรื่องไปเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับว่าเป็นเนื้อเรื่องไต่ไปเรื่อยๆครับเจอคนโน้นคนนี้คริสเตียนแพ้ให้เจ้าหน้าใหม่นั่นนะ ไฮโลนายว่าเราวางเดิมพันไอ้หนุ่มนี่ดีไหม นี่ฮะเราต้องลงทุนกันระวังหน่อยสโมสรนี้ยังมีนักชกอีกหลายคนคอยดูเขาไว้แล้วกัน นี่ฮะ นายเป็นผู้ชกคนสุดท้ายของฉันเหรอฉันเก็บเงินได้ครบกำลังจะกลับบ้านแล้ว นะฮะก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านด้วยนะครับสนุกดีครับเพลิดเพลินดี นะด้านล่างก็จะมีอ่าเหมือน skill ติดตัวนะครับ เริ่มมี skill ติดตัวมีการอัปเกรดนวม
Round one.
โหเลือดสองพันหกนะครับตัวนี้ โอ้หลบผิด โอ้โห ผมหลบผิดนะครับ
One, two. Down.
อืมเราก็พอได้
Two,
อันติมาบ้างนะครับ
four, five, six, seven, eight, nine, ten. K O. You win.
โอเคครับเราก็จะได้ของรางวัลมาเป็น ฟันยางบ้างนวมบ้างนะครับ แทนที่จะได้เงินมาจ่ายค่าเดินทางสงสัยต้องเอาเงินมาจ่ายค่าหมอแทน อ่าโอเค เควิน จอมบทจากเม็กซิโกเมเทียสมาได้แค่นี้เหรองั้นฉันคงไม่ได้เล่นงานไอ้ง่างโลกสวยนั่นแล้วสิ เขาเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะผมว่าผมน่าจะแพ้ในอีกไม่กี่ตัวนี้หรอก นะครับเดี๋ยวก็ลองบู๊กันไปก่อนนะครับเกมนี้เล่นสนุกเพลินๆด้วยนะครับ
Round one.
หน้าทำไม ว้าว อืม ชิงจังหวะหน่อยชิงจังหวะหน่อยยังยังง่ายอยู่ครับถ้าเจอคนเก่งน่าจะสู้ยาก มากอดผม ซ้ายขวาเนี่ยผมไม่รู้ไง เอาไม่เท่าไหร่นะตัวนี้ตัวเมื่อกี้เก่งกว่านะครับ เจ้าอ้วนเก่งกว่า เอ้า ฟื้นไวไหมโอ้โหฟื้นโคตรไวเลย หมดยกหนึ่งนะครับตอนนี้ เควินคนเกาหลีนะฮะ มีการใส่ hyper ใส่เลือดด้วยนะครับตรงนี้ ยกที่สอง
Round two.
โอ้ พักเลือดเยอะกว่าเราอีกนะฮะ ไอ้คนที่ชอบเปิดหน้าวะ เอ้ย โอ้ย อันติสวนกันเลย
One, two,
โหดเกิน
four, five,
โอเคครับ BoxingStar นะครับ เกมที่สองยังไงก็ดูไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผม ผมจะ
K O.
เล่นจนไม่รู้ว่า จนหาเทคนิคได้ครับ ไม่รู้ว่ามันมีเกมมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ พอจะเล่น combo คอมอะไรได้บ้าง มา ชนะยกที่สองก็ได้ A ไปนะครับ ฉันรับไม่ได้ปล่อยฉันแกแกพรุ่งนี้ต้องกลับมานะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ เกรนเกรนพอได้แล้วเควินเหตุผลเดียวที่ฉันยอมทนกับนายเพราะนับถือตาของนายที่เป็นอดีตแชมป์ ขอโทษแทนเด็กมันด้วยที่เขาแสดงออกแบบนั้นเนี่ยครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องให้อ่านไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ ออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่เปิดตลอดจากการเล่นแมตช์นะครับ เนี่ยรับรางวัลหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกนะครับ อันนี้ผมขอเล่นก่อน เอ่อ นี่นะครับ ในส่วนของทักษะนะครับ เราจะสามารถอัพทักษะตรงนี้ได้ ก็ผมก็ยังไม่ลึกนะครับ ตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่ลึกนะครับ ยังไม่ลึก เอ่อ แมตช์เพิ่มเติม ตรงนี้ก็เปิดบ้างแล้ว ลีกดีกว่าครับเรา เดี๋ยวเราขอต่อยลีกกันสักหนึ่งแพ้นะครับ หนึ่งแพ้ หนึ่งแพ้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งแพ้แล้วเราเลิกนะครับ ให้ให้ดูด้วยนะครับ ว่า เอ้ย เราพอสู้ได้ไหม
Round one.
อ่ะคนนี้ไม่มีท่าไม้ตายครับ เกมทำหุ่นโคตรสวยเลยครับ ผมชอบ หุ่นสวยดี อืม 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 หมัด จัดการนะครับ player เหรอครับ player player นี่ player นี่ player ไหม ฮังการีครับธงอันนี้น่าจะใช่นะครับ ผมไม่รู้จะเอาตัวนี้อัดไว้ไหนดี อืมกันบ้างนี้กันบ้างนี่ชอบกันจังเอ้ยผมมือใหม่นะครับ กาดออกนะครับ จังหวะนี้ อืม โยกมาที่โอ้โหอันติโอ้ยเฮ้ย เขาน่าจะเจ็บพอสมควรนะครับ
Round two.
อีกดอกเดียว
Fight! Down.
ทุบไปดิถึงกับดาวนะครับจังหวะนี้
One, two, three, four,
น่าจะลุกไม่ขึ้นแล้วครับ
five, six, seven, eight, nine, ten. K O.
เย้
You win.
เจอคนเจอคนต่างชาติเยอะมากเลยนะครับเกมนี้ ฟังกี้หนึ่งไออะไรไม่รู้นะครับ คุณจะไม่ได้รับแพ็กเกจเนี่ยครับ ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันเต็มสี่ช่องเองนะครับ เอ่อ
Yo, you must be lusting for defeat if you rushing up to
เดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยครับว่าจะได้อะไรสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมข้ามให้
me for nothing less
โอเคนะครับ เป็นการเปิดแพ็กเกจไปเรา นี่ได้กระจับมา มันก็จะมีคุณสมบัติด้วยครับ ว่ากันหมัดฮุกกัน กันอัปเปอร์คัตอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมี
Fight!
เอ้ยเนี่ยเนี่ยครับ player เห็นไหมครับ มีรูป มีรูปโปรไฟล์เป็น เป็นคนยืนด้วยนะครับ เนี่ยนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมไปใส่รูปโปรไฟล์ไว้ดีกว่า ใครก็ได้มาเถอะ มีท่าไม้ตายครับ ผมว่า เนี่ยเขายอมให้ผมต่อยป่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขายอมให้ผมต่อยเพื่อจะเอาเกรดไม้ตายป่ะครับ เนี่ยฮะ ผมหลบซ้าย โอ้ย ผมหลบซ้ายไม่โดน ทำอะไรวะทุบหัว ตัวนี้มันออกหมัดช้านิดนึงครับ ตัวเก่าเราออกหมัดไวกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยๆศึกษาดู
Two.
เฮ้ยเขาเก่งอะฮะ เขาเก่งอะผมว่าเขาเก่งอะ ผมอยากได้ท่าไม้ตายอะ เนี่ยดูเลือดผมเนี่ยครับ เขายังขึ้นมาสี่ร้อยเลย เขาสี่ร้อยเราห้าร้อย
Round two. Fight!
ชิปเป่งแล้ว ผมหลบขวา โอ้โห ซ้าย
One, two,
ลุกลุกลุก
three.
เฮ้ย ต้องงี้ดิวะ อย่าไปยอมดิวะ ไอ้นม ไอ้หนุ่มอิปโป้นะครับ นี่ไงโอ้โหเรานี่แม่งโหดอยู่เดี๋ยวขึ้นมาเราใส่ท่าไม้ตายเลยนะครับ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
เย้ครับชนะด้วย
K O.
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปข่มเขาดิ
You win.
มือไปชี้อีก อยากได้ท่าดีใจท่าอื่นผมไม่ชอบท่าดีใจท่านี้เลย เวลสิบแล้วทุกคน โอ้ คุณได้รับ ไอเทมใหม่นะฮะลองใช้หนึ่งแต้ม
So what, you wanna be a boxing star, huh?
ชุดวาเลนไทน์อีลิท เออเราไปไหนดี ไอ้นี่เต็มอีกแล้วครับ
I ain't let nobody beat me. Ain't no chumps up in here. You step
สักครู่นะครับ
you get dealt with.
นะครับก็อันนี้ข้างหน้าเรามันเต็มนะฮะ ตรงนี้มันเต็มนะครับเนี่ยตรงแพ็กเกจนะครับแล้ว เหมือนเราจะอดของรางวัลไปงั้นเดี๋ยว เรามาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับใน อี พี ที่สามสำหรับ BoxingStar Ep สอง คลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ